สวัสดีครับแม่ดวงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันฝันนั่นคักฝันแน่โพดเว้ย
ติแม่ แม่ว่าอัน
ฮอตแตะฝันมื้อคืนเด้ ฮอตแตะเฮ็ดมื้อคืนเด้ ฮอตแตะเสียงมื้อคืนนี่เด้ อันมื้อวานนี่ยายตุ้ยเอิ้นบ่ทันเฮ็ดหยังจักแนวดีนั่นข้าเฮ็ดแตะเวียก
ครับ เฮ็ดเวียกลืมไปเลยติแม่
เออ อันฝันว่า คนหลายหลาย เขาเจ้าแห่อีหยังบุนี่พุ่น แห่มาแต่ทางพุ่น
เออ
มาแห่มา อันยายดวงมาแม่ มาแห่นำหมู่แม่ว่าซั่น เอาแห่หยังเลยว่าจั่งซี้ แห่หยังนี่ เขาอันเฮ็ดป้ายไม้ ป้ายไม้ส่ำนี่ล่ะ เขาเฮ็ดป้ายไม้ เขาเขียนเลขใส่ เขาแห่เลข
แห่เลขมาบ่
เออ
<laughs> อ้าโดนสะท้อนเนี่ย
ก็จังว่าเฝ้า บัดที่ว่าคันแม่ให้อีแป้งก่อน บัดที่ว่าแม่ก็เลย เอ้ย กูไปทางนี้ดอกว่าซั่น
โอ้ ก็บ่เป็นหยัง ผู้ใดมาก่อนก็ให้ก่อนก็ได้ ก็บ่ได้ว่ากันดอก
เลขสามตัวพุ่นแหม
แต่ว่า
บ่เคยได้จักเทื่อ
แม่มาธุระทางนี้ก็เลยขึ้นแวะมาหาแต่
เออ
โอ้
ตั้งแวะมาเลยนี่ เพราะว่าอีแป้งมันว่ามื้ออื่นเช้าหนูสิไปแต่ดึกมันว่าจั่งซี้
แม่ก็เลยมาธุระเลยมาเห็น
เออ นี่มา
เลยขึ้นฮอดแม่ตุ้ยก่อนบ่
เออ
เพิ่นผ่านนี่ก็เลย
เออ เลย
เราเลยควักจอด อ้าว ท่าหมดมื้อแล้วว่าจักว่าสิมา
แม่ โอ้ ว่าไงว่าอัน แม่กายมาแม่เลยเห็นแม่ตุ้ยก็เลยบอก เออ อ๋อ จั่งซั่นเนาะ
ก็เลยว่าอันยายตุ้ย อันนายรวยไปไส เอาว่าเลข คันบ่เอาอีแป้งสิไปเอาแต่ดึก แม่เลยว่าจั่งซี้
โทรสามสี่เที่ยบ่ล่ะ
มันบ่ดัง มันบ่ดัง ดวงดี
ถ่าอยู่นี่ล่ะแม่ว่าซั่น
เอาบ่เป็นหยังเนาะ
ฝันว่าเขา
ให้เขามาให้เขาโลด
เขาแห่ป้ายไม้ เขาแห่ป้ายไม้มา
ก็แบ่งปันกันไปละ
เลขสามตัว
ครับ
645 แห่มาคนหลายหลาย แห่เป็นขบวนมาเลย
ใช่ไหม
เออ บ้านคันบ่แม่นบัดนี้จะไปเอา เซาเอาเด้อบัดนี้ มันโพดแล้วแม่เนาะ
เออ เออ
แห่มาแม่คนบักหลายแม่
เป็นคนเป็นผีแม่คิดว่า
ฮะ
คนหรือเป็นผี
ผีก็จักแล้วเนาะ มันก็แม่นคนละแห่มาเนาะ
คุ้นหน้าคุ้นตาปะ
ผู้คุ้นก็มี ผู้บ่คุ้นก็มี แต่ว่าผู้คุ้นก็แม่นคนอยู่เด้ล่ะ บ่แม่นผีเด้
โอ้ บ่แม่นผีแม่นบ่
เออ ใส่ชุดขาวก็มี แห่มานำกัน หลายหลายข้อย นี่เทื่อที่สองข้อย ตะกี้มันแม่นพระเด้ มาแบบนี้ล่ะ มาเป็นหมู่มาจั่งซี้ล่ะ เป็นพระเด้
แห่เลขมากันได้ไหม
ฮะ
แห่เลขมาคือกันเนี่ยบ่
บ่ อันเป็นพระนั่นบ่ได้แห่เลขมาคือกัน แต่ว่าบ่ได้เป็นเขียนมาเป็นโตจั่งซี้
โอ้ มาบอก
เออ แห่มาแล้วมาบอก ก็ถืกได้ละงวดนั้น แห่มาแม่ หังมีแต่พระ อันสัพพทวน อันซุมงามๆ แม่ยายตุ้ย ที่คือจั่งพระเจ้าแผ่นดินเฮ็ดแหม ย้อยแยมแยงอิหยังงามๆ แหม มาแซงสินี่ จะว่าสุดหนองแสกกัก ทางในบ้านเฮายังคือเก่าอยู่พระ
แม่คิดว่าเป็นผีมาจากโคกผีปลาหลอกเตะ
มาแต่ทางพุ้นแล้ว
โคกเฮาหนองห้าง
เออ มาแต่พุ้นแล้ว โคกหนองแสกพุ้นแล้ว แห่มาแต่ทางนั้น
เด้
เออ แล้วมีผู้เอิ้นแม่ว่ายายดวงมาแม่ มาแห่นำเพิ่นแม่ แห่หยัง มาโลด มาแห่ว่าซั่น บัดนี้ย่างเข้ามา มันได้มีผู้ถือป้าย ถือป้ายสองคน
สีใดแม่
ฮะ
สีใดตัวเลข
เลข เอา เขาก็เขียนใส่ป้ายไม้เนาะ
บ่ สีแดง สีดำ สีเขียว สีน้ำเงิน
อุ้ย
บ่ได้สังเกต
บ่
อ๋อ บ่ได้สังเกต
ก็เห็นตั้งแต่อันเขาแห่ป้ายมาเนาะ ป๊าด อัน เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ หมู่เจ้าแห่เลขติ ซั่นดอก เออ ว่าซั่นว่า แต่ว่าเอิ้นเจ้ามาแห่นำหมู่นี่ล่ะ ว่าซั่น แต่ว่าแม่บ่ได้ไปแห่นำเขาเจ้าเด้
แต่ว่าเห็น
เออ แต่ว่าเขาเจ้าแห่มา แห่มาเห็นเลข อัน ของเลขเขาเจ้าก็เอาไว้ทางหน้าเนาะ
ตัวใดล่ะแม่
645 ก็ยังว่า
645
คันบ่แม่นบัดนี้อย่าไปเอานำแม่อีกเด้อ
เดี๋ยวแม่นี่ไปเอานำแม่เนาะ
645 บ่แม่นอย่าไปเอา
คันบ่แม่นจะไปเอา
เห็นคัก
เอาให้ซื้อเบิดทุกตัว
มันเห็น นะแม่เนาะ มันเห็นคักแม่เนาะ
เออ
แห่มาอั่นคนบ่แม่นน้อยๆ ใส่ชุดขาวก็หลายแม่
เออ เออ เอาแม่ว่าให้บ่เข้าอย่าไปเอาอีกเด้อนะ
โอ้ย มันโพดแล้วเนาะ
แม่นอยู่แม่ ฝันคักฝันแน่วันนี้เนาะเอา
เออ เจ้าก็นี่เห็นฝันเห็นพระแห่คือกันนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นแห่ไปทางนี้ ออกจากบ้านเฮาไปจอดพุ่นโคกหนองเสียก ถืก งวดนั้นก็ถืกหลายอยู่
ฝันดีกับแบ่งลูกแบ่งหลานแบ่งพี่แบ่งน้องเอฟซีเนาะ
เออ ก็ยังว่าฝันดี ก็ยังว่า เอาคือบ่มามื้อนี้ ถ่ายอยู่มื้อมื้อบ่เห็นมา ว่าสิโทรหาอยู่
บ่ จำความแม่ได้ว่าแม่ว่าสิมาหาดอกให้ฝันดี
เออ
โอ้โห ว่าเออแม่บ่มาซะแล้วบ่ฝันดีติ
ฝันดีอยู่ แต่ว่า
ถามเพิ่น
เฮ็ดเวียกแล้วเลยลืม ลูกก็มากับพ้องนั่น
เออ
ลูกอันหมู่คู่เพิ่นก็มา พาลูกพาเต้าก็มา
โอ้ ยังลงรั้ว
เออ ก็เลยว่าเอาแตะเก่าคือมาอยู่ว่ะ คือนัดกันว่าก่อนเลขออก
แม่ตัวว่าสิมายามให้
ว่าสิมา
ฝันดี
พากันลืมไปเลย
เออ ก็เลยมาธุระเลยมาคิดพ้อกัน เอาก็บ่เป็นหยังดอก
เอาล่ำบ่
แบ่งปันกันไป
มันแม่นยังบุญยังคุณเนาะ เออ ป๊าด ก็บ่ได้บัดนี้ อย่าไปอีกเด้อ อย่าไปเอา
เออ
มันโพดละเด้เนาะ
เออ
แห่ป้ายอัน ผู้ถือป้ายนี่ออกก่อนเลยแหม ผู้ถือป้ายเลขนี่แหมออกก่อน
ออกก่อนหน้าเลยติ
เออ
ม่วนบ่ เขาจะม่วนก็ฟ้อนมันบ่
โอ้ย เขาเจ้า จักแม่นหยังเลย จักว่าเสียงอีหยังแน่เนาะ เขาเจ้าแห่แหม
ทั้งม่วนทั้งฟ้อนบ่
เออ เขาเจ้าแห่มาแหม เจ้าว่า หมู่เจ้าแห่หยัง ไปถามเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยว่าเบิ่งเอานั่น ซั่น ก็แห่ป้ายเลขคักๆ เออ
บ่ซื้อแต่ต้องหมดแล้ว
เออ จังใบ
คิดว่ามันสิเป็นตัวใดอันนี้
แม่บ่ได้เด้นี่ มันหลาแล้วเนาะ
บ่ มัน ผมซื้อไปแต่ต้องก่อน
ตัวนี้สิ
45
แม่บ่ได้ซื้อ แม่ซื้อแต่ 14 สามใบ
045
เออ ได้แล้ว 045
ไม่ได้ไปเดียวตัวนี้
อันนี้ 6 6 6 10 บัดนี้เลย ข่อยเลยว่าสิเอาอันสองตัวอยู่ ตัวหน้านะ
ตัวหน้าข่อยก็
สิเอาเก้านำ
6494
เออ
คืออยู่เด้
กันมันนำแน่ไม่เตะมันสิลืม
บ่ ก็สิซื้ออัน 945
946 945
เออ 945 645 นี่แหม
กันเนาะ
945 เออ 645
เพราะว่ามันนั่น มันฝันคักโพด แห่มาคนบ่แม่น
เอ้า น้อยๆ พี่น้องเอ้ย พี่แมวว่า แต่บ่เข้างวดนี้
บ่ให้เอาอีก บ่ให้
บ่ให้ เดี๋ยวไปหาเด้อเด้อ
ว่าก็แห่มาคักโพดเนาะ คนบ่น้อยๆ เนาะ สิบ่แม่นก็บ่แม่นโพดเนาะ
บ่ให้เลย คันบ่ออกอีกเพิ่นว่า
เอา
ออกโลด คันอยากเอานำ คันบ่อยาก
เอาเด้อ พี่น้อง วันนี้อย่าว่าบ่เอาเด้อเนาะ ฝันคักฝันแน่ ฝันแฮง
ฝันคัก
เลขมาอีหลีเด้ เบิดบ้านเบิดเมืองบัดนี้
ค่ะ
แห่มาแต่พุ่นทางโคกหนองเสียก
645 เนาะ คันแน่ก็
แห่สิเข้าบ้านเฮานี่แหม
บ่ว่าก็กลับให้เป็น 64 ตัดให้ 64 45 65 โอ้ ไอ้เนี่ยกลับแม่เนาะแม่ตุ้ย
945 กลับหัว
เฮาเขียนเพิ่นจักหน่อยนะ เดี๋ยวเขียนเพิ่น เดี๋ยวโชว์ตัวนี้ก่อน จั่งค่อยกลับทีหนึ่ง
ข่อยสิซื้ออยู่สองตัวเลข
เฮากลับ 94 6
เพราะว่าข่อยบ่เคยฝัน
94 95 เอา 95 ออกแล้วเนาะ
ข่อยบ่เคยฝันได้เลขสามตัวจักเทื่อ
เอากลับมารถพี่น้อง เออ กลับมารถมันสิหลายตัว เอา มันสิบ่งาม
กลับเอาไผเอามันเนาะ
เอาไผเอามัน ให้ออกมาเด้ว่าแม่ดวงให้บ่ถืกเด้อ เออ
บ่ได้เด้
บอกเราเด้ บอกให้กลับเอาเด้
นี่คือถืกเนาะ
บอกให้กลับเอานะ
ค่ะ
หามันมากลับ บ่กลับก็ดีไป ค่ะ เฮาก็สิได้ตรงๆ เนาะ
จักมันสิกลับบ่กลับ เพราะว่ามันเขียนมา มันแห่มาจั่งซั่นเลย
แต่เก่าเลขแม่ดวงได้กลับบ่ บ่ค่อยได้กลับนะแต่เก่า
บ่ได้เนาะ ของแม่บ่ค่อย
คือขายยาวน้องขายยาวบอกได้กับตรงๆ สิ
แต่ว่าบัดนี้มันน้องขายยาว แต่ว่าเขาเจ้าแห่มาหมดบ้านเลย แต่น้องขายาวมีบ่มีแม่บ่เห็น แต่ว่าแม่เห็นนี่แห่มาเทิงชุดขาว ชุดหลากชุดแหม ซุมชุดขาวก็หลาย แต่ว่าเสียงอีหยังเป็นเสียงอีหยังเนาะ อันมาแต่หนองเขียดพุ้นแหม มาพุ้นแหม ข่อยว่าคนมาบ่น้อยๆ เนาะ
ครับ
ป้าดแห่เลขวันนี้แหม คันบ่ถืกอยู่ก็บ่มีแนวเว้าเนาะ
แห่เลขคันบ่ถืก
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ ที่บ่ลืมลูกหลานเนาะ เอามาฝากมาต้อนเนาะ
ก็เว้ากันแล้วเนาะ
สมเอฟซี สมเอฟซีคิดฮอดแม่ดวง แม่ดวงอยู่ เอาพี่น้องให้โชคให้หมานเด้อแม่ข่อยเด้องวดนี้นะ
คันบ่ถืกจะมาเอาอีกจักเทื่อ <laughs> มันโพดแล้วเนาะ
เออ โพดแล้ว 41 ก็อย่าลืมเด้อ 41 14 14 ก็อย่าลืมเด้อเนาะ
ลืมยังไงสิซื้อมื้ออื่นนี่แหล้ว
เออ บ่ ญาติพี่น้องลืม
บอกพ่อใหญ่บันแล้วเด้
เออ 41 อย่าลืมเด้อ 41
แต่ว่าเกิดขึ้นมาเป็นคนบ่เคยฝันได้เลขสามตัวจักเทื่อ นี่เทื่อแรกนี่
เอางวดแรกแฮงหมานให้ตามเติ้ง ให้ตามเติ้ง
แม่น
รวยยกช่อง เอา
เติ้งมามื้ออื่นเนาะ
ผู้ใดบ่ซื้อเสียดายเนาะ
ค่ะ
ถืกบ่ถืกบ่ฮู้
แต่ว่าถืกบ่ถืกบ่ฮู้ แต่ว่าคันบ่ถืกบ่ให้อีก มันโพดแล้วเนาะ
มาอีกงวดเดียวนะครับ มาอีกงวดเดียว
โพดแม่
เออ
จักแห่เลขมา
ต้องมีข้อแม้กับแม่เด้ เดี๋ยวเราสิบ่ให้อีก เขาต้องว่า บ่ให้อีกแค่งวดเดียว ให้เซาเมื่อยงวดหนึ่ง
เซาเมื่อยงวดหนึ่ง
เออ
เอ๊ะ มันหลาย
ให้เขาโลด ให้เขาโลด
บ่แม่นว่าบ่ให้ตลอดเด้ ให้เซางวดเดียวกันนะ
เออ
บ่เคยฝันได้เลขสามตัว
เอา
มื้อนี้ข่อยฮ้นอยู่มันมื้อ คันแม่นลูกข่อยบ่มาติ ลูกข่อยบ่มา ข่อยบ่นั่นจ้อย
สิมาแต่ดึก
เออ สิมาแต่เลิกกัน อีแป้งไปเอาก่อน ว่ามันหยัง
เออ เอา จกๆ เออ จกๆ แบ่งกันเหรอแม่
แบ่งกัน
เออ แบ่งกัน
ก็สิให้ลาวอยู่ แต่ว่าลาวไปแต่เช้า
ครับ อันนี้ไกลมากเลยมาแบ่งซื่อ
เออ
ไกลมากก็เลย โอ้ เห็นฮอด
เออ
เอ้ย แม่ตุ้ยบอกแม่ตุ้ยก็น่าหาแม่ตุ้ยไปสวย
เห็นเรา
หาอันแม่ตุ้ยลืมไปเอาจังซี่นะ เนาะ
เออ เอา แม่ตุ้ยเห็นไอ้ตุ้ยเลยเอิ้นใส่
เออ เออ ท่านละก็ธรรมดา เห็นก็เอิ้นกัน ใส่กัน
เด้อ
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ แม่ ครับ สวัสดีครับ